สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Kanlayanee Seesing นักศึกษาการศึกษาปฐมวัย ชั้นปีที่หนึ่งหมู่สอง เลขที่สอง วันนี้จะมาพูดเรื่อง ยกตัวเองขึ้นโดยไม่ลดคนอื่นลง อาจารย์คนหนึ่งชวนลูกศิษย์ไปเดินเล่นที่ชายหาด อาจารย์ได้เริ่มสอนลูกศิษย์ด้วยการใช้ไม้ขีดเส้นสองเส้นลงไปบนผืนทราย เป็นเส้นคู่ขนาน ยาวสี่ฟุตและสองฟุตตามลำดับ อาจารย์กล่าวว่า เธอสามารถทำให้เส้นสองฟุตยาวกว่าเส้นสี่ฟุตได้หรือเปล่า ไหนลองทำให้อาจารย์ดูซิ ลูกศิษย์ได้คิดหาทางสักพักหนึ่ง แล้วก็เอามือลบรอยเส้นที่ยาวสี่ฟุตให้สั้นลง เหลือเพียงหนึ่งฟุต ทำให้เส้นสองฟุตนั้นดูยาวกว่าทันที แล้วศิษย์ก็ถามอาจารย์ว่า ทำแบบนี้ได้ใช่ไหมครับ เหยียบหัวคนอื่นเพื่อให้ตัวเองอยู่สูงขึ้น อาจารย์เขกกบาลลูกศิษย์เบาๆ แล้วกล่าวว่า คนที่จะยกตนเองให้สูงขึ้นโดยการทำร้ายคู่คนอื่นนั้น ไม่ใช่วิธีที่เหมาะสม ถ้าเลือกใช้วิธีนี้ชีวิตเธอก็มีแต่คนสาปแช่ง และในระยะยาวชีวิตมักจะล้มเหลว ทางที่ดีควรเลือกวิธีที่จะยกตัวเองขึ้นโดยไม่ไปลดคนอื่นลง แล้วอาจารย์ก็ขีดเส้นสองเส้นให้ยาวเช่นเดิม คือ สองฟุตและสี่ฟุต จากนั้นอาจารย์ก็ทำให้ดูด้วยการขีดเส้นสองฟุตให้ยาวขึ้นเป็นห้าฟุตแล้วพูดว่า จงอย่าคิดว่าคู่แข่งของเจ้าคือศัตรู แต่ให้คิดว่าเป็นครูของเจ้า ที่เธอจะต้องพัฒนาตัวเองให้เทียบเท่าหรือดีกว่า มันจะทำให้เธอได้ก้าวไปข้างหน้าอย่างสง่างาม และยั่งยืน ผู้ที่เลื่อนตัวเองขึ้นโดยการฆ่าน้อง ฟ้องนาย และขายเพื่อน ถึงแม้จะทำให้ตนเองประสบความสำเร็จ แต่นั่นก็เป็นความสำเร็จที่ปราศจากเกียรติคุณ ไม่อาจพูดได้อย่างเต็มภาคภูมิ การเลื่อนตัวเองขึ้นโดยวิธีไม่ชอบธรรม กับการเลื่อนตัวเองขึ้นไปโดยปล่อยให้ผู้อื่นได้ก้าวไปทางของเขาอย่างเสรีนั้น ย่อมส่งผลลัพธ์ที่ต่างกัน หากไร้คู่แข่ง แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าตัวเองมีศักยภาพในการทำงานแค่ไหน ไม่มีอัปลักษณ์ก็ไม่รู้จักสวยงาม นักสู้ที่ดีมักจะชื่นชมคู่ต่อสู้ที่เก่ง เพราะคู่ต่อสู้ที่อ่อนแอจะทำให้ชัยชนะของเขาไม่ยั่งยืนและไม่ภาคภูมิใจ ดังนั้น เมื่อได้พบกับคู่แข่งที่แข็งแกร่งและฉลาดล้ำ ก็ยิ่งกระตุ้นให้เรารู้จักพัฒนาตนเองให้ดียิ่งขึ้น การเลื่อนตัวเองขึ้นพร้อมกับลดคนอื่นลง เจ้าอาจจะชนะ แต่ก็มีศัตรูตามมา ด้วยการเลื่อนตัวเองขึ้นโดยไม่ลดคนอื่นลง เธอจะเป็นผู้ชนะพร้อมกับมีเพื่อนเพิ่มขึ้น และหนึ่งในนั้นอาจเคยเป็นคู่แข่งของเธอเองด้วย ขอบคุณค่ะ